สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาการหาพื้นที่ผิวของปริซึมนะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องสุดท้ายนะคะ ของการหาปริมาตรและพื้นที่ผิวของปริซึมนะคะ ฉะนั้นเรามาทวนสูตรกันก่อนนะคะ สูตรก็คือพื้นที่ผิวของปริซึมเนี่ยจะเท่ากับสองคูณด้วยพื้นที่ฐานนะคะ แล้วก็บวกด้วยวงเล็บพื้นที่ผิวข้างของปริซึม อันนี้ต้องจำนะคะ อันนี้สูตรการหาพื้นที่ผิวนะคะ อ่ะ ต่อไปเราไปดูในตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ย เขาบอกว่า ความยาวรอบรูปนะคะ ของฐานของปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็น สิบสอง เซนติเมตร ความสูงนะคะเป็น หก เซนติเมตร พื้นที่ผิวข้างจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้เขากำหนดอะไรมาให้ลูก เขากำหนดความยาวรอบรูปใช่ไหมคะ ของฐาน แล้วเขาบอกว่าฐานเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งแต่ละด้านเป็นไงคะ รวมกันแล้วนะคะ ได้เท่ากับ สิบสอง เซนติเมตร และกำหนดความสูงของปริซึมมาให้คือ หก เซนติเมตร ฉะนั้นสิ่งที่ต้องการอยากทราบคือพื้นที่ผิวข้างใช่ไหมคะ แล้วเราจะหายังไงอะโจทย์เขาบอกว่าให้เราหาพื้นที่ผิวของปริซึม ฉะนั้นเราหาพื้นที่ผิวข้างก่อนถูกไหมคะ เราค่อยไปหาพื้นที่ผิวของปริซึมได้ จากโจทย์กำหนดความยาวนะคะ รอบรูป ฐานอะไรลูก ฐานของปริซึมนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสขออนุญาตเขียนแบบนี้เนาะ เป็น สิบสอง เซนติเมตร ฉะนั้นแต่ละด้านจะยาวเท่าไหร่คะ อ่ะ เดี๋ยวครูเปลี่ยนปากกาให้ ฉะนั้น ด้าน ความยาวรอบรูปคือเอาทั้งสี่ด้านมาบวกกันถูกไหมคะ อ่ะ เราก็แค่เอาสี่ไปหารสิบสองออก เราก็จะได้ละแต่ละด้านใช่ไหมคะ ยาวเท่ากับ สิบสอง หารด้วยสี่ เพราะสี่เหลี่ยมมีทั้งหมดสี่ด้านนะคะ ตัดกัน สี่คูณอะไรได้ สิบสอง อ่า ถูกต้องก็สี่ สาม สิบสอง ฉะนั้นแต่ละด้านยาว สาม เซนติเมตรนะคะ แต่ละด้านจะยาวเท่ากับ สาม เซนติเมตรนะคะ พอเราได้ละ ฐานเนี่ยแต่ละด้านยาวเท่ากับ สาม เซนติเมตร เราสามารถหาพื้นที่ผิวข้างได้ไหม อ่ะ ง่ายและนักเรียนทีเนี้ย สิ่งที่โจทย์ต้องการหา นะคะ ไม่ใช่พื้นที่ผิวของปริซึมแต่โจทย์ต้องการหาพื้นที่ผิวข้างของปริซึมเราก็หาเลยค่ะ พื้นที่ ผิวข้าง ของ ปริซึมนะคะ ก็ตามสูตรก็จะได้เท่ากับอะไร อ่ามันมีทั้งหมดสี่ด้านแล้วความสูงเท่ากับหก เราก็หกคูณด้วยสาม บวกด้วยหกคูณด้วยสาม บวกด้วยหกคูณด้วยสามแล้วก็บวกด้วยหกคูณด้วยสามนะคะ ทำไมครูถึงคูณด้วยสามทั้งหมดล่ะ ก็ในเมื่อมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ละด้านยาวเท่ากับสามเซนติเมตรและความสูงของปริซึมคือหก ความยาวแต่ละด้านยาวเท่ากันถูกไหมคะ แล้วมันมีสี่ด้านก็จับหกคูณสาม นะคะแล้วก็บวกด้วยหกคูณสามบวกด้วยหกคูณสามแล้วก็บวกด้วยหกคูณสาม ครบสี่ด้าน จบ เราก็หาออกมาหกคูณสามเป็นสิบแปดบวกด้วยสิบแปดบวกด้วยสิบแปดบวกด้วยสิบแปด ฉะนั้นตรงนี้นักเรียนลองคิดง่ายๆเราก็เอาสิบแปดเมื่อสิบแปดบวกกันสี่ครั้งเราก็เอาสิบแปดไปคูณสี่ใช่ไหมคะได้เท่าไหร่ อ่ะคิดสิบแปดคูณสี่ สี่แปดสามสิบสองใส่สองทดสาม สี่หนึ่งเป็นสี่บวกอีกสามเป็นเจ็ดฉะนั้น พื้นที่ผิวข้างของปริซึมได้เท่ากับเจ็ดสิบสองใช่ไหมคะคำว่าพื้นที่หน่วยจะต้องเป็นตารางและเขากำหนดมาแล้วว่าหน่วย ของด้านของความยาวความสูงเนี่ยเป็นเซนติเมตรก็ตอบเป็น ตาราง เซนติเมตรนะคะ เราหาแค่นี้ค่ะข้อที่หนึ่ง อ่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สอง อ่ะนักเรียนดูข้อที่สองต่อนะคะ ข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่า จงหาพื้นที่ผิวข้างและพื้นที่ผิวของปริซึมมุมฉากนะคะซึ่งมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละสิบห้าเซนติเมตร และความสูงของปริซึมเป็นยี่สิบสี่เซนติเมตร เขาให้หาอะไรคะ อ่าพื้นที่ผิวข้างและพื้นที่ผิวอย่างข้อที่หนึ่งเมื่อกี้ให้หาแค่พื้นที่ผิวข้างใช่ไหมคะ ตามสูตรเลยอ่า ขอทวนสูตรอีกสักหนึ่งรอบจำได้ไหมเอ่ย อ่าสูตรก็คือ พื้นที่ ผิวข้าง อ่าโทษทีพื้นที่ผิวนะคะของ ปริซึม เท่ากับเท่ากับอะไรล่ะนักเรียน อ่าพื้นที่ผิวของปริซึมก็จะได้เท่ากับ สองคูณด้วยพื้นที่ฐานนะคะ บวกกับ พื้นที่ ผิวข้าง ของ ปริซึม โอเคไหม อืม เมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จนะคะเราก็มาทำต่อ หาอะไรก่อนดี เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละสิบห้าเซนติเมตรใช่ไหมคะ ครูหาพื้นที่ผิวข้างก่อนละกันนะคะ หา พื้นที่ผิวข้างนะคะ ของปริซึม ก็จะได้เท่ากับพื้นที่ผิวข้างเรารู้แล้วว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละสิบห้า นะคะ แล้วก็ความสูงของปริซึมให้มาเป็นยี่สิบสี่ จัตุรัสมีทั้งหมดสี่ด้านเพราะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วแต่ละด้านยาวเท่ากันจับ ความสูงคูณแต่ละด้านยี่สิบสี่คูณสิบห้า ใช่ไหมคะบวกด้วยยี่สิบสี่คูณสิบห้า บวกด้วยยี่สิบสี่คูณสิบห้านะคะ และสุดท้ายก็บวกด้วยยี่สิบสี่คูณสิบห้าเช่นเดิมโอเคไหม อ่ะพอนักเรียนได้อย่างนี้เสร็จแล้วยังไงต่อล่ะ เราก็คิดเลขสิคะ จะเสร็จแล้ว ยี่สิบสี่คูณสิบห้าได้เท่าไหร่หนูคิดเลย อ่ะยี่สิบสี่คูณสิบห้าครูขออนุญาตคิดตรงนี้ นะคะห้าสี่เป็นยี่สิบนะคะใส่ศูนย์ทดสองห้าสองสิบเป็นสิบสองอ่ะคูณหลักสิบศูนย์หนึ่งตัวหนึ่งสี่เป็นสี่หนึ่งสองเป็นสองบวกกันศูนย์หกสามฉะนั้นได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบ บวกด้วยสามร้อยหกสิบบวกด้วยสามร้อยหกสิบบวกด้วยสามร้อยหกสิบครูบอกว่าในเมื่อ มันเท่ากันใช่ไหมคะหนูก็จับสามร้อยหกสิบคูณสี่เลยนะคะ อ่ะสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบคูณสี่ นะคะสี่ศูนย์เป็นศูนย์ สี่หกยี่สิบสี่ นะคะสี่สามสิบสองบวกอีกสองเป็นสิบสี่ฉะนั้นได้เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ หน่วยเป็น ตารางเซนติเมตรได้และพื้นที่ผิวข้างของปริซึม เมื่อเราได้พื้นที่ผิวข้างของปริซึมออกมาละเราจะหาอะไรคะ อ่าถูกต้องหาพื้นที่ผิวของปริซึมเลยนะคะต่อมาหา พื้นที่ผิว ของ ปริซึมนะคะจะได้เท่ากับ อ่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สองใช่ไหมคะ คูณด้วยพื้นที่ฐาน นักเรียนนี้วงเล็บใหญ่นะคะ หนูอย่าลืมนะ แต่ละด้านยาวเท่ากับสิบห้า จัตุรัสก็คือด้านคูณด้านใช่ไหมคะ การหาฐาน หาพื้นที่ฐานนะคะ ก็จะเป็นสิบห้าคูณด้วยสิบห้าใช่ไหมคะ แล้วก็บวกกับพื้นที่ผิวข้างเราหามาแล้ว สบายนะคะ ใส่ไปเลยบวกกับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะคะ เคลียร์ในวงเล็บให้เรียบร้อย สองคูณ เราก็จับ สิบห้าคูณสิบห้า อ่ะ สิบห้า นะคะ คูณด้วย สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบ ห้า ใส่ห้าทดสอง ห้า หนึ่ง ห้า เป็นเจ็ดใช่ไหมคะ บวกสอง ใส่ศูนย์ ต่อมานะคะ หนึ่ง ห้า เป็นห้า หนึ่ง หนึ่ง เป็น หนึ่ง ใช่ไหมคะ บวกกัน อันนี้ได้ห้า เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง ใส่สองทดไว้หนึ่ง แล้วหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง ฉะนั้นสิบห้าคูณสิบห้าได้เท่ากับสองร้อยยี่สิบห้านะคะ แล้วก็บวกกับหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ อันนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สองห้าเป็นสิบนะคะ สองสองเป็นสี่ บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นห้านะคะ สองสองก็เป็นสี่ สี่ร้อยห้าสิบ บวกด้วยหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่คะ ศูนย์บวกศูนย์ก็เป็นศูนย์ ห้าบวกสี่เป็นเก้านะคะ สี่บวกสี่เป็นแปด แล้วก็ดึงหนึ่งลงมา ฉะนั้น พื้นที่ผิวของปริซึมได้คำตอบและคือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ตารางเซนติเมตร อ่ะ มาร์กไว้สองจุด เพราะโจทย์กำหนดว่าให้เราหาพื้นที่ผิวข้างหนึ่งอัน แล้วก็พื้นที่ผิวของปริซึมอีกหนึ่งนะคะ ก็จะได้แล้ว โอเคเนาะ โอเคครูผ่านนะคะ ข้อนี้ อ่ะ สุดท้ายและนักเรียน วันนี้ครูจะให้สามข้อนะคะ ข้อที่สามเขาบอกว่าถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้างสามเมตร ยาวห้าเมตร และสูงอีกเก้าเมตรนะคะ อยากทราบว่าพื้นที่ผิวทั้งหมดของถังใบนี้เป็นเท่าใด ข้อนี้หาแค่อย่างเดียวคือ อ่า ถูกต้องพื้นที่ผิวของ ถังใช่ไหมคะ จะได้เท่ากับ อ่า ตามสูตรเลยคือสองคูณด้วย พื้นที่ฐานใช่ไหมคะ แล้วก็บวกด้วย พื้นที่ ผิวข้างนะคะ ของ ปริซึม โอเคไหม ต่อมาเราก็หาเลยค่ะ ตัวแรกสองคูณด้วยเขาบอกว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้กว้างมาเป็นสามยาวเป็นห้า การหาพื้นที่ฐานของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือ อ่าถูกต้องก็คือกว้างคูณยาวนะคะ ก็เอาสามคูณด้วยห้าใช่ไหมคะ แล้วก็บวกกับพื้นที่ผิวข้างของปริซึมนักเรียนดูรูปนะเดี๋ยวครูจะวาดฐานมันให้ดู ฐานมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ด้านยาวนะคะยาวห้า ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องยาวห้าเหมือนกันใช่ไหมคะตรงข้ามต้องยาวเท่ากันตรงนี้ยาวสาม แล้วก็ตรงนี้ก็ สามเหมือนกัน แล้วมันมีทั้งหมดสี่ด้านถูกไหมสี่เหลี่ยม แล้วกำหนดความสูงมาเป็นเก้าครูบอกแล้วการหาพื้นที่ผิวข้างของปริซึมคือเอาความสูงนะคะ คูณให้ครบทั้งสี่ด้านใช่ไหมเพราะว่าฐานเป็นสี่เหลี่ยมโอเคไหม เราก็จะได้ ตัวแรกคือเก้าคูณด้านแรกคือคูณห้านะคะบวกกับความสูงคือเก้าคูณกับสามนะคะบวกกับเก้าคูณกับห้า แล้วก็บวกกับเก้าคูณด้วยสามคือด้านสุดท้ายนะคะ อ่าโอเค ต่อมาเราก็แค่คิดเลขเอง ในวงเล็บแรกคือสองคูณด้วยสามคูณห้าก็เป็น สิบห้านะคะบวกเก้าคูณห้า อ่าถูกต้องเก้าห้าสี่สิบห้าบวกกับเก้าสามยี่สิบเจ็ดบวกเก้าห้าเป็นสี่สิบห้าแล้วก็บวกเก้าสามเป็น ยี่สิบเจ็ดนะคะ ตรงนี้สิบห้าคูณสองโอ้ยเมื่อคืนเราเพิ่งคิดไปเมื่อคืนเนี้ย <laughs> คลิปเมื่อคืน สิบห้าคูณสองเป็น อ่าสามสิบนะคะ บวกกับ สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกสี่สิบห้านักเรียน อ่ะขออนุญาตโยงอย่างนี้เลยเนาะสี่สิบห้าบวกสี่สิบห้าเป็นเก้าสิบยี่สิบเจ็ดบวกยี่สิบเจ็ดเป็นเท่าไหร่คะเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ ทดไว้หนึ่งก็จะเป็นห้าสิบสี่ฉะนั้นสองตัวนี้รวมกันได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อย อ่าสี่สิบสี่ และผลลัพธ์สุดท้ายพื้นที่ผิว ทั้งหมดนะคะของถังใบนี้ก็จะเป็น เท่าไหร่ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบ สี่ หน่วยต้องเป็น ตาราง เมตรนะคะเสร็จแล้ว ง่ายไหมนักเรียนมันไม่ยากเลยเนาะ คณิตง่ายนิดเดียว อ่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะให้นักเรียนนะคะ จด ทั้งหมดที่ครูสอนในวันนี้นะคะเรื่องโจทย์ปัญหาการหาพื้นที่ผิวของ ปริซึมนะคะ โอเคไหม โจทย์ตั้งแต่หัวข้อแล้วมาตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่สองแล้วก็ตัวอย่างที่สามให้เรียบร้อยนะคะ แล้วให้นักเรียนส่งกลับมานะคะ ในห้องเหมือนเดิม นะคะ ครูจะไม่มีงานเพิ่มให้ แต่ครูจะเช็คชื่อแล้วคะแนนตามนี้นะคะ ฉะนั้นเคลียร์เรื่องนี้ให้เรียบร้อย แล้วชั่วโมงหน้าครูจะขึ้นเรื่องการหาปริมาตรของทรงกระบอกแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ไว้เท่านี้ค่ะ